ၽိူဝ်ႇတူဝ်ၼႆႉႁႃႉ။
กองทัพโกก้าง MNDAA เตือนทหารพม่าว่า ฝ่ายทหารโกก้างได้ทำการปิดล้อมเมืองเล่าก่ายหมดแล้ว หากพร้อมรบตอนไหนก็จะเข้ายึดเมืองทันที เกี่ยวกับการปะทะสู้รบกันในพื้นที่ทางภาคเหนือของรัฐฉาน หรือว่าในพื้นที่เล่าก่ายนะครับ ในระหว่างทหารพม่าและกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์สามกลุ่ม ก็ยังคงเป็นไปอย่างดุเดือดนะครับ ส่งผลทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมาก และมีผู้อพยพลี้ภัยเป็นจำนวนมากด้วยนะครับ ทางฝ่ายกองทัพโกก้าง MNDAA นะครับ ได้ออกมาเตือนว่า ฝ่ายทหารโกก้างนั้นได้ทำการปิดล้อมเมืองเล่าก่ายหมดแล้วนะครับ หากพร้อมตอนไหนก็จะเข้ายึดเมืองเล่าก่ายทันที ซึ่งนับตั้งแต่กลุ่มพันธมิตรเปิดปฏิบัติการ 1027 นั้นเป็นต้นมานะครับ ฝ่ายกลุ่มพันธมิตรและทหารโกก้างสามารถยึดได้ฐานทัพใหญ่ ฐานทัพย่อยของทหารพม่าอย่างต่อเนื่อง ซึ่งตอนนี้นะครับ มีรายงานว่าฝ่ายกลุ่มพันธมิตรสามกลุ่มนั้นสามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าแล้วมากกว่า 158 แห่ง ตอนนี้นะครับ ทางฝ่ายของทหารพม่านั้นจะให้ความสำคัญกับการควบคุมในตัวเมืองเป็นส่วนมากนะครับ ฉะนั้นนะครับ จึงทำให้ฝ่ายทหารโกก้าง MNDAA ประกาศแจ้งเตือนถึงทหารพม่าว่า ตอนนี้พวกเขาได้ทำการปิดล้อมตัวเมืองเล่าก่ายไปหมดแล้ว ถ้าหากว่าทางกองทัพของตนนั้นพร้อมตอนไหนก็จะทำการเข้าโจมตีตัวเมืองเล่าก่ายทันทีนะครับ การแจ้งเตือนแบบนี้ก็ไม่ต่างจากการข่มขู่ทหารพม่านะครับ เพื่อให้ฝ่ายทหารพม่าหวาดกลัวและยอมจำนนและวางอาวุธให้กับพวกเขานั่นเอง ซึ่งทางฝ่ายของทหารโกก้าง MNDAA เขานั้น เคยใช้วิธีนี้สำเร็จแล้วด้วยนะครับ สามารถให้ฝ่ายทหารพม่าวางอาวุธ โดยที่ไม่ต้องมีการยิงปะทะกันเลยแม้แต่นัดเดียวด้วยซ้ำนะครับ ส่วนในพื้นที่การสู้รบทางภาคเหนือของรัฐฉานนั้นนะครับ ฝ่ายทหารพม่าและทหารตอาง TNLA ได้เกิดการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อในวันที่ 21 พฤศจิกายนนะครับ ในช่วงเวลาตอนเช้านั้น ทหารพม่านะครับ ได้ทำการปิดเส้นทาง ห้ามชาวบ้านเดินทางไปมาในพื้นที่ 105 ไมล์นะครับ ในจังหวัดมูเจ้ ที่อยู่ในเขตชายแดนรัฐฉานและจีนนะครับ เนื่องจากในพื้นที่เหล่านี้ยังเกิดการปะทะสู้รบกันอย่างหนัก ทางฝ่ายของกลุ่มติดอาวุธเขาใช้โดรนโจมตีทหารพม่าอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ เพื่อความปลอดภัยของชาวบ้าน ฝ่ายทหารพม่าก็ได้มีการแจ้งเตือนไม่ให้ชาวบ้านเดินทางไปมาในพื้นที่นี้นะครับ จากการปะทะสู้รบกันในพื้นที่ทางภาคเหนือของรัฐฉานนี้นะครับ เพราะว่าฝ่ายทหารพม่านั้นสูญเสียอย่างหนัก ไม่มีท่าทีที่จะควบคุมในพื้นที่ได้ ทางฝ่ายทหารพม่าจึงได้มีการเปลี่ยนแผนโจมตีนะครับ โดยที่ทางฝ่ายทหารพม่านั้นได้มุ่งเป้าไปที่พลเรือนของชาวตะอางในจังหวัดน้ำซัน แผนการเหล่านี้ของทหารพม่าจะได้ผลมากสักแค่ไหนนั้น เราต้องมาติดตามดูกันตอนต่อไปนะครับ แต่ว่าวิธีนี้นะครับก็เป็นวิธีของทหารพม่า ท่าไม้ตายของทหารพม่าก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากว่าปะทะกับกลุ่มไหน สู้รบกับกลุ่มไหนก็ฝ่ายทหารพม่านั้น จะมีการส่งเครื่องบินรบไปทิ้งระเบิดใส่บ้านเรือนของชาวบ้านกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านั้นนะครับ เมื่อในวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ในช่วงเวลา 4 ทุ่ม ฝ่ายทหารพม่านะครับ ได้มีการส่งเครื่องบินรบไปทิ้งระเบิด 500 ปอนด์นะครับ ใส่ในพื้นที่หมู่บ้านเมียวติดในจังหวัดน้ำซัน ส่งผลทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหายอย่างน้อย 23 หลังคาเรือน มีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการทิ้งระเบิดของทหารพม่าในครั้งนี้ด้วย นอกจากนี้นะครับ เมื่อในวันที่ 20 นะครับ ในช่วงเวลา 5 ทุ่ม 50 นาทีนั้น ฐานปืนใหญ่ของทหารพม่าที่ตั้งอยู่ในจังหวัดน้ำซันนะครับ ได้มีการยิงปืนใหญ่ใส่หมู่บ้านองจอนนะครับ ส่งผลให้ระเบิดไปตกใส่บ้านเรือนของชาวบ้านหนึ่งหลังคาเรือน มีชาวบ้านเสียชีวิตหนึ่งคนและบาดเจ็บสี่คน ที่เสียชีวิตนั้นเป็นเด็กอายุ 14 ขวบนะครับ ซึ่งเรียนอยู่ชั้น ป.6 เองนะครับ อันนี้ก็เป็นการกระทำของทหารพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทหารตะอางก็ยังพยายามนะครับ ที่จะบุกยึดฐานทัพใหญ่ของทหารพม่า ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดน้ำคำอย่างหนักนะครับ ส่งผลทำให้ระเบิดของทั้งสองฝ่ายนั้น ไปตกใส่บ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากในตัวเมืองน้ำคำนะครับ ซึ่งชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในจังหวัดน้ำคำก็ได้มีการอพยพลี้ภัยเข้าไปในฝั่งประเทศจีนเป็นจำนวนมากแล้วด้วยในขณะนี้นะครับ จากการปะทะสู้รบกันระหว่างทหารพม่าและกลุ่มพันธมิตรทางภาคเหนือของรัฐฉานนี้นะครับ กลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นชาวไทยใหญ่เป็นส่วนมากนะครับ เนื่องจากว่ากลุ่มพันธมิตรเหล่านี้นะครับ เลือกที่จะปฏิบัติการสู้รบในพื้นที่ที่มีกลุ่มชาติพันธุ์ของตัวเองอยู่ไม่เยอะนะครับ ฉะนั้นนะครับ ความลำบากก็มาตกอยู่ที่พี่น้องชาวไทยใหญ่ ทราบว่ากลุ่มทหารเหล่านี้นะครับ รวมทั้งทหารพม่าด้วย ได้มีการเอาสินค้าของกินของใช้ของชาวบ้านไปกินตามอำเภอใจของตัวเองอยากจะทำนะครับ อันนี้ก็เป็นการกระทำของทหารพม่าและกลุ่มติดอาวุธ ที่เกิดการปะทะสู้รบกันอยู่ในพื้นที่ทางภาคเหนือของรัฐฉานนั่นเองนะครับ จากการปะทะสู้รบกันทั้งสองฝ่ายที่เกิดขึ้นมาอย่างหนักตอนนี้นะครับ ส่งผลทำให้มีชาวบ้านที่ต้องอพยพลี้ภัยมีมากกว่า 88,000 คนนะครับ ตัวเลขที่จริงน่าจะเยอะกว่านั้นอีกนะครับ เนื่องจากว่าชาวบ้านบางคนก็อพยพลี้ภัยเข้าไปในป่านะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการปะทะสู้รบกันระหว่างทหารพม่าและกลุ่มพันธมิตร และเป็นรายงานความคืบหน้าในพื้นที่ทางภาคเหนือของรัฐฉานนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนั้น ผมจะมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังอีก สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ